สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดๆนะคะ บรรยากาศยามเย็นที่บ้านค่ะ เอ๊ะทำไมมันคึกครื้นอย่างนี้ ใครมาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไปไหน เอ้า ใครมาเนี่ย เอารถใครมา
ครับ มาจากโคชชัย
โอ้มาหาสามครั้งแล้ว
นี่ ไปไปดู
เช้าก็เช้า เย็นก็เย็น เอ้า
ไปพ่อกันจะเครือเนาะ
เอ้า
โอ้ช่างเดินเร็วแท้
ใครเนี่ย
โอ้ยใส่ตำแท้
ไหนครับ
ใส่ตำแท้
ตัวไหนครับ
เนี่ย
แกว่า จะเอาเมตรยี่แล้วจะเอาขึ้นไปอีก
ฮะ
จะเอา
ไม่ต่ำหรอกเท่านี้แหละ
เอาสูงแค่ไหน อันนี้มันเลยเมตรยี่เดียว
ใครว่าเอาเม็ดดี
ไม้ที่ใส่มาจะใส่แค่เมตรยี่
ใส่ไฟแล้วค่ะ
ครับ เอาขนาดนี้บอกเดี๋ยวใส่ให้ใหม่ตัดคอออก
อะไร
รถซูเปอร์เกตเจ้าอยู่ไหน ยังไม่เสร็จนี่
ยัง
เสร็จวันไหน
เสร็จเย็นนี่แหละ
เดี๋ยวกลับไปคืนอีกนะ
บอยคิดขับมาเลย
อ๋อ
เดี๋ยวพาเขาไปดูตัดต้นยางก่อน ไปด้วยปะ
ตัดเยอะตัดน้อยไปไหน
เอานี้เนาะ
ฮะ
พี่เอานี้เนาะ
ครับ
ประมาณนี้เนาะ ครับ
เดี๋ยวพ่อไปคุยธุระก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดินตาม ใครเดินตามหลังเรา ใครเดินตามหลังเรา มีเสียงคุยด้วย
ไหน
ช่องไหนมาถ่ายเรา
ช่องไหน
ข้างหลัง
ช่อง อะไรนะ วัยรุ่นโคกซิ่งป่ะ
รอไหม
ตันเท่าไหร่นี่
ไหนตรงไหนเอาตรงไหน
เอาไปขายที่ไหน
ก็บ้านเรานี่แหละตรงสายอยู่นี่แหละ
โอ้ย
ไม้เล็กนู่นนะ
ปลานี่บ่ได้ค่ะปลานี่ของพี่ชายหนูแม่ของหนูนี่ฝั่งนี้
มันคนละเจ้า
ฝั่งนี้ของพี่ชายค่ะ ตาแบ่งให้แล้ว ของครูเอฝั่งนี้
โอ้ไม่ไม่ได้
ต้นนี้ก็ตัดแล้วเนี่ย
หืม ไม่ตัด ก็ตัดจากนู่นไปนู่น
อืมมันถนนทางเข้า
ไหนถนนทางเข้า
ไหน ยังกรีดยางอยู่ ถ้าไม่ตัดต้นนี้ก็ต้องตัดต้นนี้ ตัดต้นนี้ เนี่ย มันแคบเนี่ย
ก็ตัดต้นนี้กับต้นนี้ไง
เนี่ย
ใช่ ก็ตัดต้นนี้กับต้นนี้ไง นี้แถวนี้เว้นเลยไง จริงๆ แถวนี้เว้นเลยเนี่ย เริ่มจากตรงนี้ไปเลยฟุบ
นี่แหละ
ฝนตกแล้ว
สามแถวเนี่ย
กี่แถว สามแถว
อืม
สามแถวสามตัน ได้ไหมล่ะ
ธุรกิจของ
ตัดไปเลยมันไม่ได้กรีดหรอก
ธุรกิจใคร
ของลุงครับ
ถึงนู่นเลย เหลือไว้ต้นใหญ่
นะ ลุงใช่ไหมเป็นลุงของวัยรุ่นใช่ไหม
ครับ ครับ
เป็นลุงของวัยรุ่นกัมพูชาใช่ไหม
ครับผม
หล่อขึ้นนั่นเนี่ย เออ
สามแถว
อุ้ยฝนตก
สวัสดีครับ
แถวนี้
อีเดินตามหลังเรา
อ้าวสาม
แอบถ่ายข้างหลังเรา
ที่ไถ
สี่
เฮ้ยฝนตก
สี่ละ
ยาวไปถึงไอ้ตรงไอ้ ร่มนั่นนะ
ครับ
ตรงต้นมะพร้าวนะ
เออเอาไว้ต้นใหญ่ๆมันมีข้างสระเออ ต้นใหญ่นี่เริ่มจากตรงนี้
โอ้
ต้นใหญ่ข้างสามไม่ต้องนะคะ มันจะมีต้นใหญ่อยู่ มันจะมีต้นใหญ่อยู่โซนหนึ่งอะ
ไม่พอจะได้นะ
โซนนั้นอะ
ไม่พอจะ
โซนนั้นน่ะไม่ต้องตัดเลย
สองสองสามตันนี่แหละ
เนี่ยเริ่มจากต้นนี้ไปไง
มันไม่ยากหรอกแต่มันไม่ได้ทั้งวัน
อืม
นี่นะไม่ได้ทั้งวัน
โอ้ แสดงว่าฝีมือเด้นี่
ไม้วันหนึ่งผมต้องได้เจ็ดแปดเจ็ดแปดตัน
ลุง แสดงว่าฝีมือนะนี่
ที่ดูดิ
มันไม่เหมือนยูคาไม่ก็ผมจะตัดแค่นี้ผม
ผม
ยูคาต้นหนึ่งมัน
จะทำโกดังตรงนี้
แปดท่อนเก้าท่อน
ครับเริ่มจากตรงนี้
อันนี้ก็สองท่อน
ที่ที่มาทำอะไรถึงวันแสดงว่ามันไม่ได้เงินเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันมันจะช้ามัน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 หัวมันจะเต็มรถ
อ๋อ บอ
นี่แถวนี้ผมว่า ตัน ตันหนึ่งได้อยู่
แถวไหน
แถวเดียวเนี่ย
แถวเดียว
ฮะ
อืม
สามแถวกับสามตัน
เจ
ตีไปสี่ตันแค่นั้นแหละ
อืม จ้า
วันหนึ่งเราต้องทำได้หกเจ็ดตัน
อืม
แล้วเอายังไง
ก็ไม่รู้แล้วนึกว่าไม้แบบคือว่ามันเป็นป่าไปเลยอย่างนี้
ไม่
อ๋อ
ก็ทำเป็นวันละงั้นนะใช่ไหมล่ะ
ผมผมไม่ค่อยมีเวลาตรงนั้นเพราะผมผมเป็นไม้ผมซื้อไม้กันนักตินก็รู้อยู่ว่าผมซื้อตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นเลย
อืม
แต่ทีนี้อย่างนี้ก็ตัดแบ่งก็ได้
เออก็ตัดแบ่งนั่นแหละ
อืม เป็นวันนึงไม่มีใครมาไงถ้าตัดแบ่งแล้วมันเอาคนงานมาลงแป๊บเดียว
อ่า ครับ นี่แหละสี่แถวนี่แหละ
ไม้มันโอ้กว่าจะได้เที่ยวดูไม่รู้
สองสามสี่
ตัดวิ่งแล้วแบบนี้
อืม
จัดจัด <laughs> เอาท่าอยู่ดีนะมันไม่มันดีนะมันไม่ลกถ้าลกแล้วแย่เลย รถวิ่งง่ายรถกระบะวิ่งกระบะ
เดี๋ยวผมรูปอันนี้ให้สุดนู่น เดี๋ยวรูปให้
สามแถวนะสี่แถวเนาะ
ครับ สี่แถว มันไม่ได้กรีดหรอก
ไม่ได้กี่หรอ
อืมมันนานแล้วเนี่ยนะ
โอ้ ผมเห็นตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย
มันจะได้ขีดได้ไง มันเอาหน้าดินออกเนาะ
หน้าดิน
แต่ก่อนมันสูงเลยนู่นน่ะ สูงเท่าของเขานู่นน่ะ
ใช่ เข้านั่นแหละ
แล้วก็ขุดหน้าดินออกไง ลูกเคยใหม่ พารถแมคโครมาขุดหน้าดิน
ไม่มีแมคโครเลยสมัยก่อน
มาตัดให้ได้อยู่สักวันนึง
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมตัดยูคาก่อนนี่ตัดนวลหินนี่แหละ
ตัดยูคา
อืม
ได้มาตัดวันไหน
ก็คงมาลืนนะเนาะ
เออ มาเรือน
อะไรสามตันมันก็ไม่พอวันนะ
ไม่พอวันเลยนะนี่ กี่มือกี่คน
มันมันกินพื้นที่เยอะนะยาง โอ้ปัดตัดตั้งตั้งไกล
รุ่นนั้นแล้วเต็นเต็น
ได้ไม่เต็มเที่ยวอ่ะ
บอ
รุ่นนั้นนะรุ่นนั้นนะมันจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดต้นตัน
อ๋อ
มันห่างมันไม่เหมือนยูคาเนาะ
อืม
ต้นนู้นนะต้นใหญ่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ใช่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 
เจ็ดต้นหรือแปดต้น
ครับ
อันนี้มันล่อไปกี่ต้นเนี่ยมันสี่สิบ สี่สิบต้นนี่มันจะได้ตันไหมนั่นน่ะ
ไหนสร้างตรงไหนโกดังสร้างตรงไหน
ตรงนี้แหละ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ยาวไปนี่
ยาวไปทางนั้น
อืม ไหน
สามสิบเมตร
ไหนสี่แถวไหน ตัด
สี่แถวก็นู่นไงจากนู่นเลยหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ ตรงนู้น
นี่ด้วย
เราเริ่มตั้งแต่ต้นนี้นะคือไง
ครับแล้วต้นน้อยนี่แหละ
นี่แหละ เริ่มตั้งแต่ต้นนี้
นั่นแหละ เพราะว่า ทำยาวไปนี่เผื่อ
นี่เด้อช่าง
อนาคต
อ๋อ นี่เด้อช่างขึ้นมา เอาไหน
นะ
ช่างไม่ไปเอาไกลทำไมแถวบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว แถวนี้เริ่มจากตรงไหน ตรงนี้
นี่แหละเนี่ยไป เริ่มจากต้นนี้ ต้นนี้ไป
เริ่มจากต้นนี้นะลุง แต่แถวนั้นเริ่มจากต้นเล็ก ค่ะ
อืมต้นเล็กนู่น
แต่นี่จะเริ่มจากตรงนี้นะ
โอ้ยอยู่บ้านอยู่หรอก
ฮะ
ก็อยู่กันอยู่นี่แหละ
ไม่ ไม่มีใครอยู่จริงๆ
ช่างทำมันเท่าไหร่
นะ
ทำมันเท่าไหร่
ทำมันยังไง
ทำอ่ะช่างทำอ่ะ
วันเท่าไหร่
ทำโกดังอ่ะ
โกดังแบบยังไงมันตรงไหนล่ะ
ตรงนี้
ก็
เป็น
แหละ
ทรงหมา
วันใช่ไหม
โกดังเนี่ย
แงนอย่างนี้
พูดถึง
โกดัง
แหละอย่าง
เป็นวันใช่ไหม
สูงเลย
นี้
ดั้งกลางใช่ไหม
ไม่อย่างนี้เลย
หมาแงนเลย
เออ
เอารถเข้าซองเข้าซองอย่างนี้
ใช่รถเข้าอย่างนี้เลยนู่นทำยาวสามสิบ
อืม อืม
กว้างสิบยาวไปนู่นสามสิบ
ช่างเชื่อมกับวันละห้าร้อย
วันละห้าร้อย
อ่า
ช่างเชื่อมนะ
อ่า
มีกี่คน
สามคนก็พอแล้วอยู่ข้างล่าง
นู่นเสาเห็นไหมเสาเหล็กนั่นแหละ
คน
เห็นเสาไหม
ทำเป็นเสาอ่ะ
อ๋อเสาเหล็กเอาเสาเหล็กโอเค
เห็นไหม
เห็นเสาไหม
ถักไว้เรียบร้อยแล้วนะ เราแค่มาตัดต่อตัวที่มันสั้นคือผมอยากได้สูง
ก็มี อาของมันไอ้ต่อไอ้ตองนี่แหละคนนึงไอ้หนุ่มไงช่างเชื่อม
ห้าร้อย
ตั้งแต่ต้นนี้
วันละห้าร้อย
ต้องต้นนี้นะ
กี่คน
สามคน ทำโกดังอ่ะ สามคน สามคนสี่คนแล้วแต่แล้วแต่เอาไวไม่ไว อ๋อทำเป็นซองเข้ามาเสา
ครับเป็นสองเข้าเลย
เสาเสาห่างกี่เมตร
เราทำอย่างนี้เผื่อต่อไปเราอยากต่อมาอย่างนี้
มีมุกมีมุก
อ่าเราก็จะต่อมาอย่างนี้อ่านั่นแหละเผื่ออันนี้ทำตามงบไปก่อน
อืม
<laughs>
เอาเหล็กถักไหม
ฮะ
เหล็กถักไหม
มันก็เป็นเหล็กถักอยู่แล้วดิ
ถักอยู่
อ่าตรงนั้นน่ะ
มันเป็นเหล็กถักอยู่แล้วอ๋อ
เหล็กกองนั่นน่ะ
อ๋อ
ครับเขาถักไปเรียบร้อยแล้ว
ถักมามาต่อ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 
เสาจะใช้ อ่า สิบสิบเลย
สิบเลยเหรอ
สิบเมตรเลยห่างกันอ่ะ อืมสามสิบเมตรใช้เสาตรงนี้สี่ต้นเนาะทั้งหมดแปดต้น
อืม อืม
ใช้เสาสี่ต้น
สามสิบเมตร สามสิบเมตรมันก็สามสิบ มันก็กี่ต้นสี่ต้น
สี่
สี่สี่เป็นแปด
อ่าทั้งหมดแปด
แปดแล้วก็ยื่นไปอีกข้างละเม็ดละเม็ด
แปดต้น ฮะ
ห่างไง
อ่า
ห่างออกเป็น
ครับ
สามสิบก็เป็นสามสิบ
ครับ
สามสิบสองสามสามสิบสองเหรอข้างละ
อืม นู่นเสาเข็มนู่นเอาตัวนั้นแหละ
จะเออ
ขุดลงไปเมตรห้าสิบเอาตัวนั้นเสียบ
คนแล้วแต่นาตินแล้ว
ครับ
งบประมาณกี่บาท
งบประมาณหนึ่งแสน
หื
ว่าคุณนะ
ฮะ
ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะเนาะ
อืม
งบประมาณแสนหนึ่งใช่ไหม
นั่นแหล้วสันทงสันไทย
แต่
คุณเอ๋เขาไม่มีอะไรอะไรหรอก
ได้ตังค์
ไม่มีหรอกตังค์
เออ ไม่ว่าใครหรอกนะติน
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
ไปทางนั้นแหละ